ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับพอดีคลิปนี้นะครับก็เอาคลิป ที่เอารถ ไปทดสอบนะครับ แบบเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้มันเห็นการขับเคลื่อนแล้วก็เห็นการ อะไรเขาเรียกว่าสมรรถนะนะครับในขับเคลื่อน4ล้อนะครับที่ทำขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็ เราจะพยายามนะครับทดสอบนะครับให้ลูกค้าเห็นนะครับ ว่าเขาสามารถใช้งานในเรื่องของขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ได้อย่างที่เราได้ วางคอนเซปต์เอาไว้นะครับตัวนี้นะครับอย่างตัวนี้เองก็คือเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ตัวนี้ยังเป็น 4 wheel นะครับขับเคลื่อน4ล้อ High นะครับ ที่ให้ลูกน้องนะครับเป็นคนขับทดสอบนะครับ พอจะถึงขั้นตอนที่รถเอี้ยวตัวมากๆเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ตัว สโลว์นะครับตัวนี้ก็ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนะครับดู การขับเคลื่อนนะครับในคลิป นะครับ
เร่งช่วยหน่อยก็ได้
ตัวนี้นะครับเราพยายามจะให้ อะไรเขาเรียกว่า ตัวรถของเราเนี่ยให้เจออุปสรรคนะครับเราก็จะได้ผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วย ตอนนี้ก็พยายามนะครับ หาอุปสรรคเพื่อที่จะ ทดสอบสภาพรถนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่เอามาให้ชมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเอามาให้ชมใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม